สอนเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ จริงๆได้พูดไปตั้งแต่ก่อนปี 2025 แล้ว ช่วงปี 2025 26 27 3 ปีนี้เป็นช่วงทำเงิน มันจะมีการทำเงินเป็นสูตรที่ผมสอน ถ้าใครเรียนก็ได้ความลับวิธีการ แต่ถ้าใครไม่ได้เรียนก็ทำตามที่ผมแนะนำ มันจะมี 7 สกุลเงิน 8 สกุลเงิน 10 สกุลเงินที่ผมเคยพูด เช่นเงิน US เงินสวิสฟรังก์ เงินออสเตรเลีย เงินนิวซีแลนด์ เงินยูโร อะไรประมาณนี้ หรือเงินอังกฤษ เงินญี่ปุ่น เงินมาเลเซีย เงินนิวซีแลนด์ อะไรก็ว่าไปออสเตรเลียด้วย ฉะนั้นเนี่ยเงินกลุ่มพวกนี้มันก็จะเป็นกลุ่มที่ทำรายได้ แต่เราจะทำรายได้โดยที่ผมสอนอยู่แล้วก็คือ 30 สตางค์ คือถ้าเราซื้อเท่าไหร่เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้ว เวลาเราจะซื้อเราก็ไปดูในแอปของ Super Rich สีเขียว เพื่อเป็นเหมือนกับว่าข้อมูลพื้นฐาน ฝั่งขวาคือการไปซื้อ ฝั่งซ้ายคือไปขายคืน แถวนะ แถวฝั่งขวาตัวเลข มันคือการที่เราจะไปซื้อณขณะนั้นวันนั้น เวลานั้น ฝั่งซ้ายก็คือณขณะนั้นเวลานั้นที่เราจะไปขายคืน สมมุติเราซื้อมา 31 บาท เวลาขายคืนมันขาย 3.90 เงิน US นี่คือวิธีการ แต่ถ้าเราซื้อ 31 เราก็ต้องรอ 30 สตางค์เพื่อทำกำไร ก็ต้องรอให้ไอ้ 3.90 ฝั่งซ้ายอ่ะมันขยับตัวขึ้นไป 31 บาท 30 เมื่อไหร่ถึงตรงนั้นก็ไปขาย แสดงว่าเราเป็นคนกำหนดการขาย 30 สตางค์ ถ้าเราทำ10 ครั้งใน 1 ปีเราได้ 3 บาท เราก็มากกว่าดอกเบี้ยในธนาคาร ถ้าเราทำเพราะปีหนึ่งมันมี 365 วัน เหมือนอย่างง่ายๆก่อนหน้านี้มันขึ้นไปยกตัวอย่างเนาะ 31.80 เมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วก่อนหน้านี้มันลงมาอยู่ที่ 31 บาท 03 มันขึ้นไป 31 บาท 80 ฝั่งขวา 31 บาท 03 ฝั่งซ้ายมันขึ้นไปถึง 31 บาท 80 มีอยู่ หลังจากนั้นแค่ 2 วัน 3 วัน เราก็ได้กำไรไปละ 80 สตางค์ 70 สตางค์ ถ้าเรามีหมื่นเหรียญเราก็กำไร 7,000 บาท 8,000 บาท แล้วถ้าเราทำ10 ครั้งเราก็ได้ 70,000 บาท 80,000 บาทต่อปี นี่คือวิธีการหาเงิน แล้วก็ผมไม่เคยแนะนำเรื่องของการออมทอง ซื้อทอง เพราะว่า ผมไม่ได้สอนเรื่องนี้ ผมสอนเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราที่เป็นเงินสด ฉะนั้นถ้าเราไปซื้อทองบางคนอย่างที่ผมเคยพูด เราซื้อทองในอดีตเมื่อมัน 5,000 บาท วันนี้มันขาย 50,000 บาท 70,000 บาท 80,000 บาทสมมุติ เรามองมันกำไร แต่ปรากฏไอ้ 5,000 บาทเราซื้อมาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นี่ยกตัวอย่างเนาะ เราก็หารมา เราได้กำไรสมมุติ 55,000 เราซื้อมา 5,000 วันนี้มันขาย 5,000 55,000 สมมุติ เราได้มา 50,000 บาท เรารู้สึกว่าโอ้ยภูมิใจและพอใจ กำไรสุดๆเลยได้มาตั้ง 50,000 บาท แต่เราต้องหาร 20 ปี อ่ะ 10 ปีหารจาก 50,000 เหลือ 5,000 หาร 2 ก็คือ 20 ปีกลายเป็น 2,500 เท่ากับปีละ 2,500 ได้กำไรมาแค่ 2,500 ต่อปี 2,500 บาท 20 ปีได้มา 50,000 บาท ดีใจสุดๆ กำไรแล้ว อย่างนั้นเหรอ 10 ปีได้มาแค่ 2,500 ถ้าคิดเป็นรายเดือนมันเท่าไหร่เองไม่กี่ร้อย ถูกไหม12 2 24 ก็200 กว่าบาท ถ้าว่าเดือนหนึ่งคุณกำไร200 กว่าบาท แต่สิ่งที่ผมแนะนำคือ 10,000 เหรียญคุณกำไรตั้ง60 สตางค์ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อ 3 วันก่อน จาก 31.03 เนาะ31 ขึ้นมา 31.78 31.80 คุณกำไรอ่ะคิดไป70 สตางค์หมื่นเหรียญคุณได้ 7,000 บาทนะ เร็วกว่าไอ้ที่เรารอ 2,500 ต่อปี 10 ปีได้ 25,000 โอ้ย ผมไม่ต้องรอถึง 10 ปี 20 ปีหรอกครับ เพื่อให้เงินทอง เพื่อให้ค่าทองมันขึ้นไป 70,000 50,000 บาท แล้วที่สำคัญทองในวันนี้มันไม่มีอยู่จริง มันมีทอง2ชนิด 1 ทองแค่ 96% ซึ่งเอาไปแลกที่ต่างประเทศไม่ได้ 2 ทองที่เราซื้อขายที่เป็นทองจริงนะ ส่วนใหญ่มันจะมีค่าธรรมเนียม แต่มันจะถูกบังคับให้ซื้อขายภายในบริษัทนั้นๆที่รับซื้อทอง แต่มันมีแต่อีก มันมีการออมทองโดยไม่มีทองอีก แล้วมันก็เคยเกิดเรื่อง scammer scamming ก็คือมีคนมาโกงเรา เพราะไม่มีทองมีอยู่จริง ก็แค่อยากจะบอกคุณผู้ชม แม้กระทั่งคุณผู้ชมอาจจะไปฝากเงินเนาะในธนาคาร มันยังไม่ได้เงินเลยอะ่ะ เงินยังไม่ถึง50สตางค์ สมมุติ ก่อนหน้านี้นะผมพูดถึงก่อนหน้าปี2ปีที่ผ่านมา เงิน50สตางค์ มีเงิน10ล้านยังเท่าไหร่เองหลักแค่หลักหมื่นเลย ปีหนึ่งฝากเงิน10ล้านได้มาแค่ 20,000 50,000 บาท บอกเลยว่า แลกเปลี่ยนเงินตราอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้าเรียนกับผมขนาดไม่เรียนนะคุณทำกำไร3บาท6บาทต่อปีนะถ้า30สตางค์นะ10ครั้ง3บาทถ้า20ครั้งก็6บาท คุณมีเงินหมื่นเหรียญคุณได้ 60,000 บาทนะ ถ้าคุณได้6บาทถ้าคุณได้3บาทคุณได้ 30,000 บาท ยังมากกว่าดอกเบี้ย10ล้านเลยทั้งที่ เงินที่คุณลงทุนแค่หมื่นเหรียญ แค่คุณทำงานแค่เอาเงินหมื่นเหรียญไปแลกเงินหมื่นเหรียญไปแลกเงินหมื่นเหรียญไปแลก แต่นี่10ล้านน่ะ10ล้านบาทฝากเงินในธนาคารทุกธนาคารเลยผมบอกให้เลย ยกเว้น CIMB ยังดีอยู่ แต่ก็ยังไม่เยอะ แต่ก็ยังดีกว่าธนาคารอื่น ธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ไม่ต้องเลยมันก็แค่นี้10ล้าน ได้มาเกือบ 50,000 บาท โอ้โหปีหนึ่งได้ 50,000 ลงทุนทั้ง10ล้านถ้า10ล้านนะ ถ้าคิดเป็นเงิน เขาเรียกว่าคิดเป็นเงิน ดอลลาร์หรือเอาไปแลกเนาะสมมุติเราเอาไปแลกเงินเป็นเงินออสเตรเลียแล้วกัน21บาท เราแลกได้ถึง 500,000 เลยนะ 500,000 นะ 500,000 เหรียญสมมุติ แลกเงิน 500,000 เหรียญกับเงิน10ล้านเนี่ยทำกำไร3บาทเท่าไหร่ 1,500,000 บาทนะต่อปี 1,500,000 บาทต่อปี นี่คือเงินที่มีมูลค่าเท่ากัน 500,000 เหรียญเท่ากับ10ล้านบาทในไทยสมมุติ เทียบกันนะเงิน 500,000 เหรียญออสเตรเลียกับเงิน1 ล้าน10ล้านบาทไทย แต่10ล้านบาทไทยผ่านไป1ปี ให้มาแค่ 40,000 กว่าบาท 50,000 บาทนี่เมื่อ2ปีก่อนนะ โอ้โหแค่นี้เหรอ แต่ถ้าคุณไปแลกเปลี่ยนเงินตราโดยที่ยังไม่เรียนกับผมนะแล้วคุณมี 500,000 เหรียญอย่างนี้เนาะ คุณแลกได้3บาท คุณได้ 1,500,000 1,500,000 บาทโอ้ นี่แหละธนาคารถึงชอบไงให้คนมาฝากแล้วเขาก็ไปปล่อยกู้ไปปล่อยดอก ถูกไหม ฉะนั้นวิชาแลกเปลี่ยนเงินตรามันคือการถือเงินสดเอาไปแลกเงินสด แต่ถ้าทอง คุณจะถือทองไปไหนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละครับ เพราะอะไร คุณผู้ชมไปดูหน้าข่าวแล้วกัน มีใคร ที่ไม่เสียหายเกี่ยวกับเรื่องของทอง หรือการออมทอง ทุกวันนี้ไทย PBS ออกมาพูดแล้วรณรงค์แล้วก็มาบอกว่าระมัดระวังออมทองหรือการซื้อทอง แม้กระทั่งข่าวที่ลงศาลตัดสินแล้วอะ อย่างแม่ตั๊กอะ ที่บอกว่าทองอะมันยังไม่ได้ปริมาตรของทองคุณภาพของทองและทองมันไม่ทองจริงอีก แล้วก็ซื้อขายไม่ได้จริง เพราะนี่คือศาลตัดสินแล้วนะเขาจำคุกไปแล้วและออกมาแล้วด้วย